สวัสดีครับ เรามาเปลี่ยน มอเตอร์ ของ เครื่องพ่นยา ทำไมถึงได้เปลี่ยนนะครับ ดู มีไฟขึ้น แต่ไม่ออกครับ ไม่ขึ้นครับ อันดับแรกเราต้องขันน็อตข้างใต้ก่อนครับ พวกนี้ก่อนนะครับ ครับโอเคครับ เราก็ถอดน็อตเสร็จแล้ว เราดึงตัวนี้ออกมาครับตัวก้นมัน มาครับ นี่ครับ ดึงออกมาแล้ว นี่แหละครับ นี่คือตัวมอเตอร์ปั๊มครับ นี่คือแบตเตอรี่ เราจะเปลี่ยนมอเตอร์ปั๊ม ใครอยากรู้ว่าทำไมถึงเปลี่ยนรอชมคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวทำคลิปต่อไปให้ดู ครับ ให้เราถอดตัวนี้ก่อนครับเอา ตัวสายยางออกก่อน ออกตัวนี้ ขันน็อตตัวนี้ออก แล้วมาขันตัวนี้ครับ ครับมาดูกัน ใส่สายไฟครับเราโดยการเราตัดเอามอเตอร์เก่าออกก่อนนะครับ แล้วเอาสายมอเตอร์ใหม่เข้ามาครับ เราใช้ท่อหด ใครไม่มีท่อหดก็เอาสาย เอาเทปดำก็ได้ครับ เทปพันไฟครับเอามา พันไว้ครับ ถ้าใครมีท่อหดก็เอาท่อหดครับ เอาท่อหดมันทำง่ายกว่าครับแน่นด้วย เอาสายไฟมาหมุนหมุนหมุนครับ หมุนหมุนหมุน แล้วก็หักลงครับ หักตัวสายไฟลง แบบนี้ครับ นี่เป็นแบบนี้แล้วก็ มันจะแน่นครับแล้วเอาไฟแช็กบอลลนครับ ลนครับ อย่าลนนานนะครับมันไหม้ สายไฟจะไหม้ครับ ทำอย่างนี้สองอันละสองข้างเลยครับ มาหมุนหมุนหมุนเหมือนกัน ครับหลังจากเราต่อสายไฟเสร็จเราก็ มาดูมอเตอร์ใหม่ครับมันจะมีทาง จะมีลูกศรบอกครับทางน้ำออกทางน้ำเข้าครับ เราจะดูลูกศรมีลูกศรให้เป็นทางน้ำออกครับ แต่ไม่มีทางลูกศรคือน้ำทางน้ำเข้าครับ ให้นำมาจากทางครับผม แล้วก็ดูไว้ครับ อย่าลืมใส่ตัวล็อกด้วยนะครับถ้าไม่ใส่มันจะดีด มันแรงดันสูงมันจะดีดออกครับ ครับผม ครับนี่คือขั้นตอนสำคัญครับ ลืมไม่ได้นะครับคือเอากิ๊บเข้า ตรงที่สายยางครับ และขันให้แน่น อย่าลืมนะครับ ตรงแรงดันสูงสำคัญที่สุดตรงใต้ที่น้ำออก สำคัญมากที่สุดนะครับ ขันให้แน่น ถ้าไม่แน่นก็เด้งออกครับ จะหมุนแน่นเกินนะครับหมุนพอตึงมือ ถ้าหมุนแน่นเกินจะขาดครับ ไปเรื่อยๆครับ ครับพอเราขันเสร็จเราก็เช็คว่ามันแน่นไม่แน่น มันหลวมเราก็ขันเข้าไปอีก เช็คว่ามันแน่นแล้วก็หยุดแค่นั้นครับ ครับผม แล้วมาขัน แล้วก็มาขันน็อตอีก2ตัวข้างล่างครับโดยยึดปั๊ม หมุนไว้ครับ2ตัว อย่าขันแน่นเกินนะครับขันพอตึงๆมือครับ เสร็จแล้วก็เช็คดูครับ แน่นไม่แน่นครับ โอเคเช็คสายไฟอะไรเสร็จ ว่ามีรอยขาดรอยอะไรไหม ครับหลังจากเสร็จแล้วก็ เช็คดูว่ามันใช้ได้ไม่ใช้ได้ครับ แล้วผมให้เสียงฟังเสียงครับ ดูไฟด้วยครับ ไฟขึ้นเท่าไหร่ ครับหลังจากเสร็จแล้ว เราก็ต้องประกอบคืนด้วยครับ ครับเสร็จแล้วครับ ใครอยากให้ซ่อมอะไรอีก คอมเมนต์มาได้นะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ